ก็เลขลาวมื้อนี้แหล้วเนาะ
ว่า
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม
เอาไทยนี่แหละ
ทั้งไทย
น้องอันอัน
ทั้งไทยทั้งลาว
นะครับ มาขอโชคกับตาเซตาจันยายมี หลังจากเมื่อวานเนาะได้สองสี่ ก็ออกเพื่อนบ้านไปแล้ว
มามื้อเดียวฝันฮอดเลย
ฮะ
มามื้อมามื้อเดียวฝันฮอดเลย
มาเมื่อเดี๋ยวฝันถึงฝันฮอดเลย
แม่น
ฝันฝันแม่นเนี่ยได้สองสี่ตรงๆเลย
สองสี่ตรงๆความฝัน
น้องอัน นี่ นี่มาขอ กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เอาไปทั้งเพื่อนบ้านเอาทั้งไปรัฐบาลไทยเลย เพราะมันจ่อมือมาแล้ว
ทั้งสอง
ฮะ
ไปทั้งสอง
เอาไปทั้งสอง
สองสี่ยังมาคือเก่าว่าสองสี่
หนักอยู่นะ
ฮะ
หนาชีอันแล้ว
ฮะ
หนาชีอัน
น่าเสียอันแล้ว สองสี่น่าจะอันแล้ว
เอานี่เดี๋ยววันนี้
เอา
น้องอันอันนะครับ
อืม
จะมาที่
น้องอัน
หลักกิโล
น้องอันอันนะครับมาขอเลขเด็ดๆนะครับ
ที่จริงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ว่า
ที่หลักกิโลเฮียน
พอมาถึงบอก
ตาจันตาเซยายมีหลักกิโลให้โชค
พอนอนเมื่อคืนน้องเขาฝันเลย ฝันได้ตัวเลข
แม่นแห้งนะครับพี่น้องแม่นแห้ง
อืม
อะไรเมื่อวานไปไป
แม่นจริงๆเนาะ
ไปไปนู่นเลย
สองสี่
สำหรับตัวเลข
สองออกเราไปแล้ว
เอา
แต่วันนี้น้องขอ
ไปใส่นั่น
มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
รัฐบาลไทยให้นะครับ
นี่
ไม่รู้จะขอแบบไหนเลยนี่มีเสียบกระถาง
อ่า อืม
กระถางเนาะ
มากระถางตรงนี้เลยฝ้ายตรงนี้เลย
งวดที่แล้วเขายังไม่ได้มานี่เลย
อ่า
ไม่เคยมาแต่เขามาเมื่อวาน
อ่า
มาเมื่อวานแล้วเขา
เอา
มากำลังฝัน
ฝัน
อืม
ฝันเห็นนี่แหละ
ตายายเขาฝันบ่
ตายายเข้าฝัน
อืม
หมอบอก
อืม ก็เป็น
ฝันเห็นตาเท
เอายังคือ
ตา
หรือว่าตาจัน
มือสั่นหรอบ่เธอนี่
ฮะ
ว่ามันตาสิมาเข่าหรอบ่
บ่แม่นสิเข้าแล้วบ่
เห็นตาผู้เฒ่ามาเขามาบอกเพิ่นดิมึงหัน
เพิ่นอธิษฐานก่อน วันนี้จะขอแบบไหนเนาะ
ขอแม่นๆเด้องวดนี้ ขอให้แม่นคือเก่า
ขอสามตัวเด้อ สองโต้พร้อม
สามตัวแตก
เดี๋ยว
อ่าถูก
เห็นว่า
สาธุ
สองสี่เลย
อืมสองสี่
ฮะ
ไหน
นั่น
ได้สองสี่อีก
เลขทูปมันก็สองสี่นั่น
ผมจุดได้แล้วบ่
บอกว่าเห็นสองในลานสิบสองสี่ก็หนูได้จุดกัน
นะ
อ่ะทีนี้ เอายังไง
น้องอัน บนจังไดอธิษฐานมาจังไดบอกตายายว่าจังได
ก็มาขอเทแรกก็ขอให้ลูกได้โชคได้ลาภอีกแน่
อ่ะยกยกขึ้นเลย
อ่ะโอ้จะยก
ยก
โอ้ยกไหววะ
ให้ก่อน
สาธุสาธุเออ
สาธุ
ตั้งนานอยู่เด้
โอ้หนักเตี๋ยเอาเอาไว้อย่างเทิงคุณ
นะ มันเครื่องเลย
ตั้งตั้งไว้ข้างบน
เออเอา
เออนั่นแหละห้ามมอง
อืม เอาตัวเอาตัวใดก่อนเอาสองตัวก่อนเนาะ เอาคนคนแห้งๆ
เอาสองตัวก่อน
เอาละครับพี่น้อง เฮ้บโอ้จับมาเลย เฮ้บ
สองตัว
นะ
อืม
อ่ะ
ไหนสองตัว
ตัวใดล่ะ เออ
เอาทีเดียวเลยบ่
ตัวแรกสอง
เลขอะไรนะ
สอง
สอง
สองอะไร
สอง
สองสอง
เก้า
สองเก้า
เก้าเอา
ไหนไหนไหนดูหน่อย
เก้า
สองเก้าเด้อ
สองเก้า
เก้า
ตรงกับหลักกิโลอีกแล้วสอง
ตรงเลยบ่
ฮะลองเอากิโลป่ะเอา
เก้า ค่ะ
เออ
หันมาทางนี้หน่อยหันมาทางนี้หน่อย
หลักกิโลก็มีสองเก้า
นี่
เก้า
เก้า
สอง
เก้า
สองหกก็ได้นะคะ
สอง ฮะ
สองเก้าก็ได้สองหกก็
สองเก้าก็ได้สองหกก็ได้เนาะ
ไหนเขาขีดจังใดให้เบิ่ง
หืม
เขาขีดข้างล่าง
นี่ไงนี่ไง
เก้าเก้าอ่าเนี่ยเอามาตรงนี้ทีนี้
เออเอาวางไปที่โน้น
เออวาง
อะไรนะสอง
สอง
ตัว
เก้า
เก้าเอาทีนี้ขอสามตัว
ขอสามตัวเด้อ
อ่ะหยิบมาทีละลูกก่อนนะทีละลูกอ้าวตัวแรกตัวไหนครับศูนย์อ้าวศูนย์นะครับ
ศูนย์ศูนย์
มันที่มาตัวที่สองจะเป็นตัวไหน
เป็น
ศูนย์สาม
สาม
ศูนย์สามอ่าเขย่าแรงๆตัวสุดท้ายฮึบช้าช้าๆเฮ้
หก
หก
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหกศูนย์สามเก้าฮะ
เรียนในกระถางนี่จะได้
ศูนย์สามหกศูนย์สามเก้าได้เลยนะนี่
ศูนย์สามหก
เออศูนย์สามหกศูนย์สามเก้าเอาศูนย์ก่อน
มาตรงนี้
คนละกระถางเลยใส่คนละกระถางนี่กระถางนี้
ศูนย์
เอาใส่กระถางนี้นี่วางกระถางนี่ไหมนี่กระถางนี้ นี่วางกระถางนี้
กันติดกัน
ปิดไว้นะ
อืม
สาม
อืม
ตัวไหนก่อน
เอา
เออ
เอาไปที่นี่
เลยบัตรเธอนี่เอา
เอา
ชัดเลย
อืม
นี่เอาตัวใด
อืม
สองเก้า
อืม
แล้วก็สามตัวศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหกศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
สองเก้าสองหกสองตัว
เก้าสองหก
อืมเลขทูบก็สองสี่สอง
สองสี่สอง
อืม
ตัวเก่าด้วยตัวนี้
เนาะตัวเก่าเลยตัวนี้เอาเดี๋ยวให้ไปตั้งพูดน้ำแนบมาที่นี่
เอา
มามามา
อ่า
ใครยังไม่ถ่ายมาถ่าย
ใครยังไม่ถ่ายถ่ายเลย
เอา
ศูนย์
น้องอันอันขอให้นะครับงวด
อะไรน้องอันอัน
มักบ่
ประกาศก่อนประกาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ศูนย์เก้า
อ่า
แล้วก็ศูนย์สามหกนะคะหรือว่าศูนย์สามเก้าก็ได้หรือว่าสองหกก็ได้
สองเก้า
สองเก้า
อ่า
สองเก้า
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
สามหก
หรือศูนย์สามเก้าก็ได้
ครับ
เขากลับเป็นเก้าก็ได้
นะ
กลับเป็นเก้าน้ำก็ได้
เขากลับหัวได้
ครับ
มามาที่มาหลักกิโลเทือแรกมาเมื่อวานมาฝัน
แม่นมาแรง
ฝันว่าจังใด
ก็ฝันว่าได้ไปจับฉลากผู้ชายอ่ะเป็นคนเฒ่าเนี่ยน่าเป็นคนเฒ่า
โอ้ผู้เฒ่า
แม่นเป็นผู้ชายมามันมีฉลากสองเบอร์ให้หนูจับ มันสิมันสิเหลือยี่สิบสามกับยี่สิบสี่แล้วหนูจับได้ยี่สิบสี่
อืม
ออกไปแล้วเนาะเมื่อวานลาว
แม่น
ออกเราไปแล้วสองสี่
มื้อนี้มาจุดได้กับสองสี่อีก
อ่ะ
เอา
สองสี่สอง
ปิงปองได้ตามนี้
สี่สอง
สองเก้า
แล้วก็สองเก้าอันนี้จับเลขปิงปองได้สองเก้ากับศูนย์สามหกนะคะ
เลขสามตัวศูนย์สามหกนะคะ
อันอันนะครับ จับปิงปองได้สองเก้า
ค่ะมาครั้งแรก
เลขสามโต้ก็คือศูนย์
ศูนย์สามหก
หก
อ่ะย้ำหน่อย
อันมาครั้งแรก
ย้ำตัวเลข
สองเก้า
สองเก้า
สามตัวศูนย์สามหก
สามตัวศูนย์สามหก
เอาอีกที่หนึ่ง
อ่า
สองเก้าสามตัวศูนย์สามหก
ศูนย์สาม
หลักกิโลครั้งแรกนะคะ
สองเก้าสองหกเนาะกลับเอาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์สามหกศูนย์สามเก้าเอาพี่น้อง สำหรับน้องอันเด้อน้องอันแฟนเพจ ฝากเข้าไปกดติดตามเพจด้วยนะครับ น้องอันแฟนเพจ นี่
ครั้งแรกเพื่อได้โชคได้ลาภให้ เอฟ ซี นะคะ
เลขธูปเพิ่นกับตัวเก่าได้นะครับนี่สองสี่สอง เลขธูปกับตัวเก่า เอา งามงามงามพี่น้อง อ่ะ อ่ะสำหรับครับผม สำหรับแนวทาง น้องอันมือนี้เพิ่นก็มาขอโชคกับตาเซตาจันยายมีจับปิ้งปองนะครับเนาะ ได้ สอง เก้า หรือว่าสองหก ส่วนสามตัวเพิ่นก็ ศูนย์สามหก หรือว่าศูนย์สามเก้า ให้พี่น้องเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อสำหรับตัวเลขนะครับ ไปถึกอกถึกใจ ชอบนะครับจงค่อยไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งในเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับผม เด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน หลักกิโลให้โชคตาเซตาจันยายมีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ